สายแล้ววะ
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับรถคันนี้ที่เราลงคลิปไปวันนั้นนะครับผมนะที่บอกว่า
เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนท่อจัดทรงใหม่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าว่าพี่อาร์มมันยาวไปนะ จัดไปนะ เปลี่ยนละ เปลี่ยนท่อจัดทรงใหม่นี่ของใหม่เลยเนาะนี่ท่ออะไรก่อนเลย
ใช่
แกะเลยนะมาสักขีพยานแกะพร้อมกันหนึ่งสองสามไป
แกะเลย
โอ้ แกะแล้วครับผมเนี่ย แกะแล้วนี่โอ้ใครได้ไปนี้ไปถือว่าคุ้มนะ เพราะว่ายังไงก่อน
ท่อเบิกใหม่
ท่อเบิกใหม่ให้ด้วยนี่
จัดทรงก็เบิกใหม่
จัดทรงให้ด้วยเนี่ยตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปแต่งต่อทำต่อได้เลยนะพี่ไฟก็ทำให้สุดๆแล้วเนี่ยจัดเป็นทรงเชงให้เลยเนี่ยทรงทรงย่นนะเนี่ยนะเมื่อกี้เป็นทรงยืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่สวยอ่ะพี่ไฟก็มันขัดใจพี่ไฟด้วยเหรอพี่ไฟว่าไม่สวยแต่คันนี้จริงๆก็คือเคยทำคลิปรีวิวไปดูดูท่อดูท่อใหม่ไหมคลิปคลิปดูดูท่อดูท่อเป็นไงสวยไหม เออเป็นไงมาฟังเสียงสักหน่อยคันนี้ก็คือ ลูกห้าสามใช่ไหม ตอนนี้เขาบอกว่าลูกห้าสามนะครับผมนะคันนี้ก็
ใช่ค่ะ
พร้อมขับนะครับผมเนี่ย พร้อมขับรอๆครับผมสำหรับคันนี้นะผมอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะนี่เนาะ อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมขับรอๆนะครับผมนี่คันนี้เปิดราคาอยู่ที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่น เท่าไหร่
จำไม่ได้อ่ะพี่ฟ้าย
เดี๋ยวไปดูที่โพสต์ดีกว่า ไปดูที่โพสต์เอาดีกว่านะโพสต์จะเป๊ะกว่าแล้วจะอัปเดตรูปให้ใหม่ท่อใหม่ๆทุกอย่างใหม่ๆเลยนะนี่เนาะเปลี่ยนให้แล้วตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บมาทำเอาเป็นไงเมื่อกี้ตากล้องไปลองดูลื่นไหม
เลื่อน
แบบลื่นเนาะ
ตากล้อง
ไหลลิ้นๆเลย
ขับไป ขับไปเติมน้ำมัน
แบบ สุดยอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครได้ไปถือว่าคุ้มคันนี้เนาะจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
สวยนะครับผมนะตรงไหนไม่ดีเอาไปเก็บเอาทำเอาต่อได้เลยพี่ไฟบอกแล้วว่าพี่ไฟทำก็คือทำเปลี่ยนของใหม่ให้ด้วยเนี่ย ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มเนาะใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มคันนี้ไม่รีวิวไม่อะไรเยอะเคยทำคลิปให้ดูแล้วสำหรับรถคันนี้เนาะเมื่อกี้ก็สตาร์ทให้ฟังแล้วนะครับผมนะใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มเนาะราคาเดี๋ยวตามโพสต์ตามแจ้ง ไม่ไม่โพสต์ก่อนก็คลิปก่อนเนาะรอดูอัปเดตได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะผมสำหรับคันนี้
วันนี้ลมแรงมากเลยพี่ฟ้า
อารมณ์แรงมากนะผมแล้วก็ อาจจะเสียงลมเยอะไปหน่อยนะยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่นี้เพราะว่าคันนี้เราเคยรีวิวแล้วเนาะก็ตามสภาพจัดทรงให้เรียบร้อยนะใครที่ชอบทักมาได้ทางช่องทางแฟนเพจได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย